การเรียนลูกคิดเป็นการฝึกสมองสองด้านนะคะ อี พี หนึ่งค่ะ ลูกคิดคืออะไร สามารถให้เรามองเป็นภาพได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะริต้าจะมาทำจินตะค่ะ กับลูกคิดของหนู ลูกคิดของหนูค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า abacus ค่ะ นี่นะคะ ไปเจอกันค่ะในคลิปนะคะ บ๊ายบายลดไม่ได้ก็ต้องเพิ่ม เพิ่มสามลดสิบได้สิบแปดนี่นะเอาใหม่ยี่สิบเจ็ดลดสองลดได้แล้วก็เพิ่มเจ็ดเพิ่มไม่ได้ก็ต้องเพิ่มสามลดสิบสิบแปดสามสิบเจ็ดลดสามเอ้ยเอาใหม่สามสิบเจ็ดเพิ่มสามเพิ่มเพิ่มสามเพิ่มไม่ได้ก็ต้องลดเจ็ดแล้วก็เพิ่มสิบแล้วก็ลดหกลดหกลดไม่ได้ก็ต้องเพิ่มสี่แล้วก็ลดสิบสามสิบสี่สามสิบห้าเพิ่มแปดเพิ่มไม่ได้เดี๋ยวนะอืมเพิ่มไม่ได้ต้องเพิ่มเพิ่มไม่ได้ก็ต้องลดลดสองลดสองแล้วก็เพิ่มสิบแล้วเพิ่มหนึ่งได้สี่สิบสี่สี่สิบห้าลดหกลดไม่ได้ก็ต้องเพิ่มสี่ลดสิบแล้วก็เพิ่มแปดเพิ่มไม่ได้ก็ต้องลดสองเพิ่มสิบได้สี่สิบเจ็ดสามสิบแปดเพิ่มเจ็ดเพิ่มไม่ได้ก็ต้องลดสามแล้วก็เพิ่มสิบแล้วก็ลดหกลดไม่ได้ก็ต้องเพิ่มแล้วก็ลดได้สามสิบเก้าสามสิบเก้าเพิ่มหกเพิ่มหกเพิ่มไม่ได้ก็ต้องลดสี่เพิ่มสิบแล้วก็เพิ่มสามเพิ่มได้ก็คือสี่สิบแปดสิบหกเพิ่มเก้าเพิ่มไม่ได้ก็ต้องลดแล้วก็เพิ่มลดหนึ่งแล้วก็เพิ่มสิบแล้วก็ลดหกลดไม่ได้ลดหกลดลดไม่ได้ก็ต้องเพิ่มสี่แล้วก็ลดสิบได้สิบเก้า ยี่สิบเก้า เพิ่มสองเพิ่มไม่ได้ก็ต้อง ลดแปดเพิ่มสิบแล้วเพิ่มอีกหนึ่งเพิ่มได้ก็เพิ่ม สามสิบสอง ยี่สิบสี่ ลดสี่แล้ว เพิ่มเอ๊ะแล้วลดอีกหกลดไม่ได้ก็ต้องเพิ่มแล้วก็ลดสิบสี่เพิ่มสี่แล้วก็ลดสิบได้สิบสี่ สิบแปด ลดเก้า ลดไม่ได้ก็ต้องเพิ่มแล้วก็ลด แล้วก็ แล้วก็เพิ่มสองเพิ่มไม่ได้ก็ต้องลดแล้วก็เพิ่มได้สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ลดหกลดไม่ได้ก็ต้องเพิ่มสี่แล้วลดสิบ แล้วเพิ่มสามเพิ่มไม่ได้ก็ต้องลดเจ็ดเพิ่มสิบได้สามเอ้ไม่ใช่ยี่สิบสอง การคิดเลขเป็นสิ่งที่ดีนะคะ กดฝากกด subscribe แล้วก็ กด ไลค์นะคะที่ช่อง Rita Club ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะไปลูกคิดคืออะไรคะ ลูกลูกคิดคือที่คิดสำหรับเด็กค่ะ เป็นการคิดเลขสำหรับ Smart Brain ค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจเรียนสามารถติดต่อกันได้นะคะ เดี๋ยวริต้านะคะจะคอยอัปเดตวิดีโอให้นะคะ เพื่อ บอกว่าการคิดอะคิดยังไงค่ะ